ครูไพบูลย์ไล่สวนเดือดแทบทุกเม้นหลังชาวเน็ตติง กระต่าย แต่งหน้าไม่สมวัย ครูไพบูลย์แสงเดือน โมโหแล้ว ไล่สวนเดือดแทบทุกคอมเมนต์หลังชาวเน็ตติง เพลงใหม่ กระต่าย พรรณนิภา แต่งหน้าไม่สมวัยครูไพบูลย์ไล่สวนเดือดแทบทุกคอมเมนต์หลังชาวเน็ตติง กระต่าย แต่งหน้าไม่สมวัย ทำเอาคอมเมนต์ใน TikTok ลุกเป็นไฟ เมื่อครูไพบูลย์แสงเดือน สามีของกระต่าย พรรณนิภา นักร้องสาว ได้ออกมาปกป้องภรรยาสุดที่รัก หลังจากที่เจ้าตัวลงคลิปเพลงใหม่ของกระต่าย กับเพลงเจ็บลึกโดยชาวเน็ตเข้ามารุมวิจารณ์ เรื่องหน้าผมและการแต่งกายของกระต่ายว่าดูไม่สมกับวัย เพราะดูโตเกินไปมากซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่บอกว่า คอสตูมแม่ป้าอีกแล้ว งานนี้ครูไพบูลย์ก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าบ่มักให้เลื่อนผ่าน อย่ามาแสดงความคิดเห็น ถ้าเก่ง ดี มีความสามารถไปสร้างเงินสร้างชีวิตให้สำเร็จ สุขสบาย ร่ำรวย คือเขาครับ อย่ามาป่วน ขณะที่คอมเมนต์ต่างๆก็ยังเข้ามาไม่หยุด บ้างก็ว่าว่าแม่นป้าข้างบ้าน ห้าร้อยห้าสิบห้า บ้างก็ว่าแม่ใหญ่เดือนเพ็ญอำนวยพร ตอนเป็นสาว บ้างก็วออาร์แม่ป้าทางใดหนอ ซึ่งครูไพบูลย์ก็ได้คอมเมนต์ตอบกลับที่เห็นได้ชัดว่าโมโหสุดขีดว่าขออนุญาตนะครับ พวกบอกว่าบ่ผ่าน ไม่สวย แม่ตา ต่างๆ นานา ขอถามแน่ พวกมึงสร้างประโยชน์อย่างครับ แต่ก็ยังไม่สามารถหยุดคอมเมนต์ต่างๆได้ยังคงมีความคิดเห็นตามว่าเรื่อยๆว่า จ้างเขาแพงๆแน่คอสตูมา แต่งหน้าแต่งผมแบบนี้เหมือนแม่ลำไพมาก โอ้ยโยยเมคอัพเอ่ยคอสตูมเอ่ยซึ่งครูไพบูลย์ก็ได้คอมเมนต์ชี้แจงว่า เพลงนี้เราตั้งใจแต่งตัวให้น้องเป็นผู้ใหญ่ รอฟังเพลง ดู เอ็ม วี ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเม้นบูลลี่คนอื่น ไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่าน